เห็นครับ เราจะมา เปิดกล่องนะครับ <laughs> สินค้าตัวใหม่ตัว เป็นสินค้าของ Apple นะครับ อันนั้นคือ MacBook Pro นะครับ MacBook Pro เป็น MacBook Pro รุ่น สิบสาม นิ้วนะครับ รุ่น สิบสาม นิ้วนะครับ เป็น MacBook Pro จอภาพจะเป็น Retina Display นะครับ Backlight แบบ แอล อี ดี ขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ ตามแนวทะแยงนะฮะ พร้อมเทคโนโลยี True Tone นะครับ ความละเอียด สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกสิบ พิกเซลนะครับ เป็น Intel Core ไอ ห้า นะครับ รุ่นที่ซื้อมานะครับ เป็น Intel Core ไอ ห้า แบบ Quad Core นะครับ ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ พร้อม Cache แอล สาม นะครับ ใช้ร่วม ใช้ร่วมกันขนาด หก เมกครับ เป็น Two เป็น Turbo Boost นะครับ สูงถึง สามจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ได้นะครับ อันนี้ถ้า ถ้า ถ้ามันมีเทอร์โบนะครับ ความจำเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ นะครับ สี่ เอ็กซ์ ความเร็ว สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ครับ ขนาด สิบหก สิบหก จิก สิบหก กิกะไบต์นะครับ รุ่นตัวนี้ ตัวนี้เขา เขามี เอ่อ เอส เอส ดี นะครับ ที่ ห้าร้อยสิบสอง เอ่อ กิกะไบต์ แต่ว่าผมเปลี่ยนเป็น หนึ่ง เท นะครับ เหตุผลเพราะว่าเราตั้งใจจะมาทำงานเกี่ยวกับการ ตัดต่อวิดีโอมันต้องใช้พื้นที่มากนะครับ แล้วเพื่อที่จะ จะทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ในการทำงานตัดต่อนะครับ ก็เลยซื้อแบบ หนึ่ง เทมานะครับ ก็เพิ่มเงินขึ้นไปพอสมควรนะครับ มี มี graphic card เป็น internal นะครับ เป็น Iris Plus Graphic นะครับของ Intel นะครับ ของ Intel ก็ มีกราฟิกช่วยในการตัดต่อได้ก็จะแบ่งเบาภาระงานของ ซี พี ยู ไปได้นะครับ เพราะ ซี พี ยู ก็มีแค่เพียงแค่ Core ไอ ห้า นะครับ จะเป็น Core ไอ เจ็ด ไม่ได้ ถ้า Core ไอ เจ็ด จะเป็น MacBook Pro สิบหก นิ้วนะครับ สิบหก นิ้ว ซึ่งจะเริ่มที่ Core ไอ เจ็ด แล้วก็ Core ไอ เก้า นะครับ มีพอร์ต Thunderbolt สาม อ่า Thunderbolt สาม อยู่ สี่ พอร์ตนะครับ อันนี้ สี่ พอร์ต สี่ พอร์ต ก็จะ ชาร์จไฟพอร์ตหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เข้าออกอะไรบ้างนะครับ รับรับส่งข้อมูลอะไรบ้างอีกพอร์ตหนึ่งอาจจะต่อ ภายนอกอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะต่อจอภายนอกได้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ทำงานสะดวกขึ้นไวขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องแลกด้วยราคาที่ค่อนข้างจะ สูงพอสมควรนะครับ นะครับ เอ่อ เงินที่จ่ายไปนะครับ จะเป็นค่า MacBook Pro ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีการเพิ่ม เอส เอส ดี เข้าไปเป็น หนึ่ง เทนะครับ จะอยู่ที่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท แล้วมี เอ่อ Apple Care Plus ไว้ด้วยนะครับ ซื้อมา มีความรู้สึกว่า Apple Care Plus เนี่ยเขาจะให้เราเป็นจากตามธรรมดาเขา ซื้อของจาก Apple เนี่ยเขาจะมีมาหนึ่ง หนึ่งปีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราซื้อ Apple Care Plus ไปเนี่ยเขาจะเพิ่มอีกสองปีเป็นสามปีนะครับ เป็นสามปีเลย ไม่ใช่ว่าเป็นเพิ่มอีกหนึ่งปีเป็นสองปี ก็เลยคิดว่า เออ มันน่าจะยังไม่แพง เพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างพวก iPad Pro หรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะ iPad นี่ก็จะได้แค่เพิ่มได้อีกปีนึงก็เป็นรวมเป็นสองปีเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เพิ่มอีกสองปีเป็นสามปีเลยนะ Apple Care Plus นี่ อีก แปดพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ รวมแล้วก็ เจ็ดหมื่นห้าร้อยสิบสี่ บาทสองสตางค์ <laughs> ก็พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ลอง เปลี่ยน แนวทางการ ทำงานบ้างนะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็อยู่กับคอมพิวเตอร์ มาตั้งแต่จอเป็นจอเขียวนะครับ จอเขียวหรือจอโมโนโครม <laughs> นะครับ ก็ สามสี่สิบ ปีแล้วก็เลย จะลองใช้ของ Apple ดูบ้าง ความจริง ของ Apple นี้เราก็ อยู่มานานนะครับ แล้วก็ใช้พวก iPad มาตั้งแต่รุ่นแรกนะ แต่ไม่เคยซื้อ MacBook Pro นะครับ วันนี้เราจะมาเริ่ม เปิดดูนะครับ นะครับ ความจริงเปิดมาแล้ว นะครับ แต่ร้านเขาเปิดเช็คนะครับ ไม่งั้นเขาก็ไม่ยอมครับซื้อที่ร้าน นะครับ แต่ก็ ถ้าทำอย่างนี้ก็จะได้กินเองบ้าง ไม่ใช่ให้พนักงานได้กินคนเดียว นะครับ เรามาดูว่ามีอะไรนะครับ กล่องแข็งแรงนะครับ อากาศดูดน่าดูเลยนะครับ เปิดยากครับ จะมีลิ้น ดึงยกให้นะครับ ทำให้ง่ายในการ ดึงออกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเขาจะใส่กระดาษเคลือบมันนะ วางไว้ก่อนนะครับเราไปดูข้างในมีอะไรนะครับ ข้างในก็มีไม่กี่อย่างนะครับ คนซื้อของ Apple ก็จะรู้นะครับ นี่คู่มือครับ สิ่งเป็นสิ่งที่เราดูกันบ่อยใช่ไหมครับ แต่จะดูก่อนว่า ผมซื้อ MacBook Pro ตัวนี้เป็นสี เอ่อสีสเปซเกย์นะครับ สี สีเข้มนะครับ สีเข้มไม่รู้เรียกถูกป่ะนะครับ นี่ก็ให้เข้มนะครับ นะ มาดูว่าให้เข้มป่ะ <laughs> นะครับ ก็เป็นคู่มือนะครับ แล้วมีใบอนุญาตวิทยุคมนาคมได้รับการยกเว้นไม่ต้องได้รับใบอนุญาตให้มี ซึ่งใช้เครื่องนี่เป็นพวกบลูทูธอะไรต่างๆมั้งครับนั่นกันไม่ต้องมีใบอนุญาตนะครับก็มีใบจากกสทช.ด้วยนะครับ ไม่ง่ายนะฮะคนจะเอาของเข้ามาขายก็ไม่ใช่ง่าย นะครับมีใบ แสดงว่าอนุญาตแล้วนะครับ ครับคู่มือครับ คู่มือ MacBook Pro ครับ MacBook Pro นี่เขาจะจะมี Touch Bar ข้างบนนะครับ ไม่มีฟังก์ชันแล้วครับไม่มีตัวฟังก์ชัน Touch Bar ความจริงแล้วเราเอ่อผมใช้ เอ่อ Windows มาตลอดนะครับ Windows มาตลอดนะครับ โปรแกรมต่างๆที่ใช้หรือการตัดต่อ คลิปต่างๆที่ทำมาก็ใช้โปรแกรมของที่อยู่ใน Windows นะครับ ผมใช้ Camtasia หรือหรือว่า ซบอ่า Sony Vegas บ้างนะครับ แต่น้อยไม่ไม่ค่อยถนัดนะครับ นี่เป็นคู่มือนะครับ แล้วก็มีสายไฟ สายไฟ ก่อนที่เขาจะแกะก็ ใส่มาในนี้เหมือนกันนะครับ แข็งแรงนะครับ เพราะว่าความยาว สอง เมตร แล้วก็อะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์ก็อะแดปเตอร์ก็ใหญ่เลยนะครับ อะแดปเตอร์ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ หนักเลยครับ เป็น หกสิบเอ็ด วัตต์นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เป็น ยู เอส บี C Power Adapter ครับ ให้มา หกสิบเอ็ด วัตต์นะครับ จึงทำให้ เวลาชาร์จอะไรต่างๆก็ได้เร็วขึ้นนะครับ สายนี่ สาย ยู เอส บี Type C นี่ค่อนข้างแข็ง แข็งแรงและน่า น่าจะใหญ่กว่านะครับ หมายถึงว่าขนาดของเส้น ของเนี่ยขนาดเนี้ยนะครับ ขนาดเส้นเนี่ยน่าจะใหญ่กว่าของ iPad นะครับ iPad น่าจะเล็กกว่านี้ที่เป็น ยู เอส บี Type C เหมือนกันนะครับ ข้างในกล่องก็มีอยู่เท่านี้นะครับ นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะมาดู ตัวเครื่องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ออกมาก็คง นะครับ เป็นสีเทานะครับ พูดไม่ถูกมั้ง เป็นสีเข้มนะครับ ไม่ใช่สีเทา สีเทามันจะ space gray ป่ะ นะครับ นี่ครับ ก็ เป็นตัวแรกที่ซื้อนะครับ เพราะว่าไม่เคย ไม่เคยซื้อ มีบางคนก็บอกโอ้ยมันหนักมันยังหนาอยู่นะ เขามีความคิดว่าก็บางนะครับ ถ้า ถ้าเทียบกับ โน้ตบุ๊กของฝั่ง Windows นะครับ ฝั่ง Windows เขาก็จะหนากว่านี้นะครับ เหตุผลว่ามันเป็นพลาสติกอันนี้เป็นอลูมิเนียมใช่ไหมครับ นะครับ ระบายความร้อน ได้ดี เพราะว่ามันระบายด้วยตัวมันเองเหมือนกันนะครับ แล้วมีช่องระบายมาให้ นะครับ เครื่องหมาย Apple อยู่ข้างหน้าเลยครับ นะ ไม่ใช่สินค้า Apple ตัวแรกนะครับที่ใช้ แต่ว่าเป็น MacBook ตัวแรกนะครับ นะครับ เพราะมีอันนี้รองกระจกนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่นั่น แล้วก็เสร็จแล้วก็ เริ่มพอเปิดกระบูตครับ MacBook Pro ตัวนี้ไม่มี ปุ่ม power นะ ไม่มีปุ่ม power ครับ ถ้าเปิดก็จะบูตเลยนะครับ อันนี้เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ การเปิดครั้งแรกในแต่ละวันเนี่ยก็ต้องเขาจะให้ใส่ พาสเวิร์ดที่เราตั้งไว้เพื่อเข้าเครื่องนะครับ แต่ต่อจากนั้นนะถ้าเกิดเราเซต ตรงตรงสแกนลายนิ้วมือเนี่ย ซึ่งอยู่ตรงบนทางด้านขวาถ้าเราเซตแล้วก็เราก็ ต่อไปเราก็ใช้ ลายนิ้วมือของเราเนี่ยแตะเข้าไปมันก็เข้าได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ สวยนะครับ จอ สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ เป็นทูโทน นะ รุ่นนี้เขาบอกว่า เขาบอกว่าคีย์บอร์ดเป็นตัวใหม่นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบปีกผีเสื้อ อันนี้เป็นแบบกรรไกรเขาบอกงั้นนะครับ <laughs> บอกเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ก็ดีใจเหมือนกันว่าเออซื้อมาแล้วเราได้เราได้ของพอดีรุ่นรุ่นใหม่พอดีไม่ใช่รุ่นเออที่มีปัญหานะครับ นี่เป็นกลไกแบบกรรไกรไม่ใช่กลไกแบบปีกผีเสื้อ ก็บอกว่ามันมีของเราไปยัดอยู่ข้างล่างได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็จะจะหนาขึ้นมานิดนึง แล้วก็มี เวลาพิมพ์ก็จะกุ๊บกับกุ๊บกับ เหมือนพิมพ์เหมือนพิมพ์ดีสมัยเก่า <laughs> นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีเออโชคดีนะครับ แล้วก็ได้ Touch Bar อันนี้เป็น Touch Bar ครับ ถ้าเราจะถ้าเราตั้งอะไรเราก็เซตมันได้นะ นี่เรื่องแสงครับ มันมีปุ่มให้เราเซตนะครับ สิ่งที่เขาบอกว่าดีอีกอย่างหนึ่งคือ รุ่นนี้จะได้จะมีลำโพงนะครับ ที่มีเสียงเสียงดีนะครับลำโพงลำโพงเขาบอกว่าเสียงจะดีมากนะครับ แต่ว่าเสียงรุ่น สิบหก นิ้วจะดีกว่าเพราะว่ามันจะต้องมี ที่ขอบข้างจะมีที่วาง ที่วางลำโพงที่เยอะกว่านะครับนี่นี่ลำโพงอยู่ตรงนี้ซ้ายขวาตรงนี้นะครับ เขาบอกรุ่นนี้มีไมค์หกตัวด้วยนะครับ เสียงจะดีมาก เสียงจะดีมากลำโพงก็ดีนะครับ ติดนะฮะ ติดทัช ติดทัชที่หน้าจอ เพราะว่าตัวเองใช้ เครื่องที่ทัชหน้าจอได้นะฮะ อ่า เขารับได้ มหาศาลเลยนะครับ ภาครับเขาดีมากนะครับ เต็มหน้าจอเลยครับแถวนี้ไม่รู้ของบ้านใครบ้านใคร เต็มไปหมดเลยครับ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับ แล้วก็ สัญญาณแรงมากนะครับ เยอะ เยอะมากนะครับ แสดงว่าภาครับของที่นี่ดีมากนะครับ ภาครับของ Mac Mac MacBook Pro นะครับ ซึ่งเป็นเป็นรุ่นใหม่นะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็น Wi-Fi ตัวใหม่ พอสมควรนะครับ ลอง ฟังเสียงนิดหนึ่งนะครับ จะดูซิว่า เขาเสียงเขาดีขนาดไหนนะครับ จะหาที่มีเสียงเพลงเปิดให้ฟัง เสียงกว้างนะเสียงนะ เสียงฟังสบายหูดีนะครับ นิดนึงนะครับเนี่ย นะก็น่าฟังครับไม่ไม่แหลมไม่แตกไม่อะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้โน้ตบุ๊กก็เสียงจะไม่ได้ดีอย่างนี้ไม่ได้น่าฟังอะไรนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ นี่เป็น โน้ตบุ๊กทางฝั่ง Apple ตัวแรกนะครับที่ผมมีนะครับ เพราะว่า เอ่ออะไรล่ะ อยากใช้ iMovie ในการตัดต่อนะครับก็ก็ใช้จากไอ iPad นะครับใช้จาก iPad Pro นะครับรุ่น สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ รุ่นแรกแล้วนะครับแล้วก็เคยใช้ใน ใน iPhone นะครับใน iPhone ก็ ลองอฝึกใช้ไว้พอสมควรนะครับก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ในฝั่ง Windows มาเยอะแล้วนะครับแล้ว คอมพิวเตอร์ตัวหลัก ตัวหลักที่เป็นโน้ตบุ๊กเนี่ย ก็ส่งซ่อมก็เลยคิดว่าเออลองหาดูนะครับ ก็เลยมา มาศึกษาและพิจารณาฝั่ง Apple ดูบ้างนะครับความจริงแล้วไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อตัวนี้นะครับไม่ได้ตั้งใจจะซื้อตัว ตัว MacBook Pro ตัวนี้ตั้งใจจะซื้อ สิบหก นิ้วตัวบนสุดนะครับตัวบนสุดไอ้ เก้าหมื่นเก้าพั เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เก้าสิบ บาทหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ไม่ถึงแสนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อตัวนั้นก็คง หนักหนาพอสมควรนะครับ หนักหนาในที่นี้ก็คือเรื่องความเร็วเรื่องความหนักนะครับ ก็เลย วันวันที่ไปดูวันแรกปรากฏว่า มีฮะ ก็เลยเอ๊ยยังเรายังดูรายละเอียดไม่ดีพอแล้วก็เลยกลับบ้านมาดู การรีวิวต่างๆ ซึ่งมันก็ดีนะครับ พออีกวันหนึ่งไปก็ตั้งใจจะซื้อปรากฏว่าที่เขามีอยู่เครื่องเดียวนะมีคนซื้อไปก่อนเรา เราเลยรอดตัวนะครับ ไม่ต้องซื้อ <laughs> ไม่ต้องซื้อตัวบนสุดนะครับ เหตุผลเพราะว่า ตัวที่ที่ที่เป็น Core ไอ เก้า นะฮะก็ ที่ไม่ใช่ฝั่ง Apple ก็มีอยู่ที่เห็นเห็นอยู่ไฟไฟนี่ก็เอาไว้ใช้ในการตัดต่อและนั่งตัดต่อที่ตรงนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าโชคดีไป ก็ประหยัดเงินไปได้ประมาณ สองสามหมื่นบาทนะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มาแทนนะครับ ก็มาลองดูนะครับ ก็เลยคิดว่าเป็นแค่ Core ไอ ห้า แต่ก็ก็ยังไม่เป็นไร ยังไม่เป็นไรนะครับ แค่ Core ไอ ห้า ก็คง ไม่ได้รีบตัดต่ออะไรมากมายนะนะครับ จะดูว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะครับ เมื่อเทียบกับฝั่ง Windows ฝั่ง Windows ซึ่งตัวเองเนี่ยรู้ว่า Mac มันทำงานเร็วนะครับ เหตุผลก็ก็คือเคยใช้ใน iPad Pro เนี่ยมันมันก็เร็วนะครับ มันก็เร็ว เพราะว่าจุดประสงค์จริงๆเนี่ยจะเริ่มอยากตัด สี่ เค บ้างนะครับ สี่ เค เพราะอุปกรณ์ สี่ เค ตอนนี้ก็มีเยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น iPhone ก็ก็มี <coughs> ถ่าย สี่ เค ได้นะครับ หรือพวกกล้อง Action Cam ต่างๆก็มีนะครับ ก็เริ่ม ต้องการการตัดต่อด้วย สี่ เค นะครับ ซึ่งแรงมากๆขนาดนั้นก็เลยมีความคิดว่าลองมาดูฝั่งทางนี้บ้างในการเริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็เลย เป็น MacBook Pro สิบสามจุดสาม นิ้วตัวแรกนะครับ MacBook Pro สิบสามจุดสาม นิ้ว ตัวแรกที่ที่จะเอามาลองใช้งานดูนะครับ เพื่อมาใช้ในการตัดต่อวิดีโอ เพื่อใช้ในการตัดต่อเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับ ก็จะได้รู้ว่า มันเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูท่านนี้ก่อนนะครับ มาต้องฝึกอีกเยอะเลยนะครับ เพราะซอฟต์แวร์ฝั่งนี้ผมไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ใช้แม้กระทั่ง Touchpad ก็จะต่างกันจากฝั่ง Windows พอสมควรนะครับนะครับ นิสัยจากการใช้ Windows สามสิบ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมันไม่ได้ว่ามันจะขูดออกไปง่ายๆเปลี่ยนง่ายๆนะครับ ก็เลยต้องคิดว่าเออ ต้อง ต้องมาฝึกสักหน่อยหนึ่งก่อนแล้วเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยฝึกลองใช้นะครับ แต่จุดจะจะอยู่ที่ iMovie ก่อนนะครับเอาโปรแกรมที่เขามีมาให้ฟรีๆไม่ไม่ต้องเสียเงินก่อนนะครับ โอเค วันนี้คง คุยกันและแกะกล่อง เอ่อ MacBook Pro สิบสามจุดสาม นิ้ว นะครับ ให้ฟังเท่านี้ก่อนนะครับ สักช่วงเวลาหนึ่งหลังจากที่ใช้เป็นบางช่วงแล้ว จะมาคุยให้ฟังต่อว่า มันเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเทียบกับฝั่ง Windows นะครับ ฝั่งที่ใช้ Windows นะครับ ก็ คงมีเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คราวหน้าครับ ขอให้มีความสุขเยอะๆครับ สวัสดีครับ